คำถามนะครับนอนสวดมนต์บาปไหม พระปราชญ์ครูบาอาจารย์บางทีท่านก็เล่าให้ฟังนะว่าท่านก็นอนสวดมนต์แล้วสวดในใจด้วยนะ คือ การเจริญสติหรือว่ากุศลจิตเนี่ยไม่เลือกอิริยาบถหรอกอย่างพระพุทธเจ้านะท่านสอนให้เจริญสติ ในมหาสติปัฏฐานสูตรนะในหมวด ของ สัมปชัญญะปัปพะนะ ท่านก็ ยังตรัสเลยบอกว่าเนี่ยแม้แต่เข้าห้องน้ำก็ให้รู้นะกำลังขับถ่ายอุจจาระกำลังขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยให้มีสติรู้นั่นแสดงให้เห็นว่าการมีสติเนี่ยเป็นของดีและเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่ว่าเราจะกำลังทำอะไรอยู่นะนี่การสวดมนต์เนี่ยโอเคคือลักษณะของจิตเนี่ย ต้องการความเคารพความนอบน้อมความแล้วก็อิริยาบถที่มีความอ่อนโยนนะมีท่าทางที่ดูดีนะและพร้อมที่จะเป็น บัวบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ ท่านอนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นคือถ้านอนแบบดีๆนะแล้วก็สวดแบบรู้ตัวว่ากำลังนอนอยู่ในอิริยาบถนอนนะที่มีคอตั้งนะแล้วก็มีตัวตรงนะไม่ใช่แบบเอาขาไปกายอะไรแบบ ที่มันดูน่าเกลียดนะแล้วเสร็จแล้วจะไปสวดมนต์ท่านั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมาะแต่ถ้าอยู่ในอาการนอนแล้วสวดมนต์ด้วยความเคารพแบบนี้โอเคใจจะรู้ได้ว่าเราไม่ได้สวดแบบสะเพร่าไม่ได้สวดแบบ ขอไปทีนะ คือลองคิดง่ายๆ ถ้านอนสวดแล้วเป็นบาปอย่างนี้คนใกล้ตายก็เสร็จสิ ก็สวดมนต์ไม่ได้หาที่พึ่งให้ตัวเองไม่ได้ถูกไหมนะ อิริยาบถนะไม่สำคัญนะสำคัญที่จิตและ จิตที่มีความนอบน้อมเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะผลิต อิริยาบถที่เหมาะสมขึ้นมา แบบรู้ออกมาจากข้างในนะว่าความเหมาะสมอยู่ที่ตรงไหนนะครับ